ก็สวัสดีนะคะมาพบกันหน้านะคะวันนี้นะคะหน้าก็เอาหวย ฮานอยนะคะเพื่อนพี่ฮานอยนี่คือหน้าทำลงทุกวันนะคะ หน้าก็เอามาให้เพื่อนพี่ได้ชมนะคะนี่ค่ะเดี๋ยวมาดูคำเตือนจากช่องนะคะวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการสนับสนุนสลากกินแบ่ง รัฐบาลประเทศเวียดนามนะคะเป็นการคิดคำนวณตามหลักทางสถิติโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังทางช่องไม่สนับสนุนในสิ่ง ที่ผิดกฎหมายนะคะหน้าก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนะคะกัลยาณมิตรผู้ที่มีจิตใจงดงามทุกๆท่านนะคะ หน้าก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนะคะทุกสายงานอาชีพนะคะ วันนี้ก็เป็นวันอังคารนะคะเพื่อนพี่แล้วเมื่อวานนี้นะคะ เดี๋ยว อยู่ไหนเอ่ย เมื่อวานหวยลาวนะคะหวยลาวก็ออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนพี่ ใครที่ตามหน้าก็คิดว่าน่าจะโอเคอยู่นะ แต่ถ้าเป็นส่วนตัวหน้าก็คือรวยนะคะ <laughs> อันนี้อันนี้ชุดเน้นนะคะ แล้วก็ ชุดนี้นะคะ สองมันชนเยอะที่สุดนะคะแต่ห้าหน้าคิดได้หลักเดียวนะคะแล้วหน้าก็ขีดปากกาแดงด้านล่างให้นะคะแล้วชุดนี้นะคะคือมันทำออกมามันได้อย่างนี้นะคะหวยออกห้าศูนย์สองเลขล่างสี่ห้านะคะเพื่อนพี่เนี่ย อันนี้เป็นชุดเจ็ดหลักอันนี้เป็นชุดเทียบนะคะหมายถึงว่าตัวเลขชนเยอะที่สุดก็คือเป็นตัวเด่นนะคะ ประมาณนี้ เนี่ยค่ะ หน้าก็คิดว่าเพื่อนๆพี่ก็น่าจะได้นะคะสายวิ่ง <laughs> เมื่อวานวิ่งค่ะ <laughs> เมื่อวานวิ่งไปลาว <laughs> นี่ค่ะ เมื่อวานวิ่งไปลาวรวยค่ะ วันนี้ก็มาหน่อย เมื่อวานสายวิ่งนะคะสายวิ่งสายลูดนะคะเมื่อวาน อ่า ฮานอยนะคะเพื่อนพี่ดูนะ อันนี้จะเป็นฮานอยพิเศษนะคะฮานอยพิเศษเมื่อวานอันนี้ของเมื่อวานนี้นะคะ เมื่อวานนะคะอันนี้น่าทำได้หกกับหนึ่งนะคะหกกับเก้าตัวเดียวกันนะคะปกติคือหน้าก็จะทำคู่กันขึ้นอย่างเงี้ยแหละ แต่ชุดนี้คือมันหลุดนะคะแต่มันเข้าชุดล่างนะคะ หลักๆเลยนะคะเพื่อนพี่ชุดล่างเนี่ยคือมันเดินดีนะคะหน้าก็ให้เพื่อนๆพี่ดูที่ชุดล่างนะคะเนาะ เนี่ยของเขามันก็จะเดินมาประมาณเนี้ย เนี่ยเพื่อนๆที่พี่ดูที่หน้าขีดปากกาแดงด้านล่างอย่างเงี้ยขีดอย่างเงี้ยขีดอย่างเงี้ยเวลามันคิดคำนวณออกมาแล้วคือมันได้ตัวเดียวนะคะ ตัวเดียวโอกาสที่จะมามันคือมีมากนะคะเพื่อนพี่เนี่ยตัวเนี้ยเห็นไหมเขาคิดคำนวณออกมาคือมันได้ตัวเดียว เนี่ยอันเนี้ยก็ได้ตัวเดียวเห็นไหมแปด หน้าก็จะติ๊กด้านล่างให้อย่างเงี้ย นาคคิดว่าถ้าเพื่อนๆพี่ที่ ติดตามนาคนะคะเนาะก็น่าจะได้นะคะเนาะแต่ถ้าเป็นส่วนตัว นาคก็อัดตั้งแต่พิเศษแล้วก็ปกตินะคะปกตินี่ คือนาคจะไม่ค่อยถึงนอย วี ไอ พี นะคะส่วนมากนาคก็ จะลงคะแนนตั้งแต่นอย พิเศษนอยปกติอย่างเงี้ย อันนี้ แล้วชุดชุดนี้ของเขานะคะมันก็มันก็เข้านะคะเพื่อนพี่มันก็ยังโอเคอยู่นะมันก็เดินดีอยู่นะเนี่ย มันเข้ามาก็หนึ่งสอง สามสี่ห้าละ เมื่อวานเจ็ดหกหกเจ็ดเนี่ยค่ะ ส่วนวันนี้นะคะวันนี้ก็ได้ประมาณนี้นะคะเพื่อนพี่ คิดคำนวณออกมาคือมันได้ศูนย์ตัวเดียวแต่หน้ากันหกนะคะ เราต้องเอาเลขใกล้เคียงนะคะคือเป็นตัวกันนะคะอันนี้ก็ประมาณนี้นะคะอันนี้ของพิเศษนะคะดูตรงหัวข้อนะคะเพื่อนพี่ดูตรงหัวข้อ แล้วก็อันนี้นะคะ อันนี้ อันนี้ของเมื่อวานนะคะอันนี้คือนอยปกตินะคะทดลองสูตรนะคะ อันนี้นาคเด่นไปที่ห้ากับหกนะคะเพื่อนพี่ห้ากับหกนะคะหกกับเก้าเป็นตัวเดียวกันหวยออกหกหกห้า หกหกห้าเลขล่างสี่สี่นะคะหกหกห้าหกหกห้าเลขล่างสี่สี่ อันนี้นะคะก็คือตัวที่หน้าเอาขึ้นเด่นนี่คือเข้า ทั้งสองหลักเลยนะคะแล้วก็รอบโลกของหน้าเข้าที่หลักสี่นะคะ แล้วก็วันนี้วันนี้นะคะเพื่อนพี่ก็ชุดนี้เนาะ คิดออกมาคือมันได้แปดกับได้เก้านะคะ อันนี้ของนอย นอยปกตินะคะอันนี้ของนอยปกติ แล้วก็เมื่อวานเมื่อวานของ วี ไอ พี นะคะได้เก้า ได้เก้าได้ศูนย์แล้วก็ ห้านี่คือหน้าเขียนตัวเลขด้านล่างนะคะเนาะคือมันคิดคำนวณออกมาคือมันได้สามหลักนะคะ หน้าติ๊กไว้นะคะแต่ชุดบนนี้คือหลุดนะคะแต่รอบโลกของหน้าก็คือเข้าที่หลักสามนะคะ มันก็เดินก็โอเคอยู่นะคะถ้าเป็นเลขชุดสองหลัก เนี่ย มันก็เดิน เนี่ยมันยังมันยังไม่หลุดนะคะเพื่อนพี่ยังไม่หลุดนะ เนี่ย อืม อันนี้ของวันนี้นะคะฝั่งนี้นะคะเพื่อนพี่ของวันนี้นะเดี๋ยวนะ มันจะซ้อนกันได้ถึงสาม เอ่อ สามเล่มไหม นี่ค่ะ น่าจะประมาณนี้แหละ อันนี้นะคะฝั่งนี้นะ อันนี้ก็คือออกแล้วฝั่งนี้นะคะ นี่ค่ะ พิเศษ ปกติแล้วก็ วี พี นะคะ พิเศษปกติ วี พี พิเศษก็ชุดนี้นะคะอันนี้ก็คือของเมื่อวานนะคะอันนี้ของเมื่อวานอันนี้ก็คือของวันนี้นะคะ แล้วก็ วี พี วี พี นี้คือของเมื่อวานนะคะอันนี้เมื่อวานเข้าที่หลักห้านะคะ อันนี้นะคะคือของวันนี้นะคะอันนี้คือนอยปกตินะคะแปดกับเก้านะคะหกกับเก้าตัวเดียวกันเนี่ยค่ะก็ประมาณนี้นะคะ เพื่อนพี่ก็ดู แต่ชุดขั้วเนี่ยมัน มันเข้าเป็นบางบางวันนะคะบางวันก็จะไม่เข้านะแต่ที่หน้าคำให้อย่างเงี้ยคือ มันเป็นเลขหลักน้อยนะคะหมายถึงว่าตัวตัวนี้นะคะเพื่อนพี่เนี่ย ใช่สายวิ่งนะคะก็คือจัดได้เลยนะคะ แต่พิเศษนะคะพิเศษมันคิดคำนวณมาคือมันได้ศูนย์ตัวเดียวนะคะ แต่หน้ากันหกนะเอาเลขใกล้เคียงเป็นตัวกันนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ ถ้ายังไงนะคะ คลิปนี้นะคะ นาคก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆนะคะ ก็คือกดติดตามนะคะ แล้วก็ฝากเพจนะคะ ในเพจในเฟซก็จะเป็นสินค้าที่อยู่ในร้านนะคะ แล้วก็ช่อง YouTube ของนาคก็จะเป็นคลิปพระเครื่องนู่นนี่นั่น นะคะ เพื่อนๆพี่ที่จะสั่งสินค้านะคะ เข้าไปที่เพจได้เลย หรือเข้าไปที่ อ่าเฟซหรือ ที่ไลน์ได้เลยนะคะเนาะ แคปหน้าจอนะคะ แล้วก็ส่งให้นาคดูทางไลน์ได้เลยนะคะ ทางร้านนาคก็คือจัดส่งนะคะ ถ้ายังไงนะคะ คลิปนี้นาคก็ขอสวัสดีนะคะ ก็รวยๆนะคะเพื่อนพี่ห้าโมงครึ่งหกโมงครึ่งทุ่มครึ่งนะคะ เมื่อวานนาคจัดไปสองน้อยนะคะ พิเศษแล้วก็ปกติแล้วก็มาลาวนะคะ ก็คือรวยนะคะเพื่อนพี่ อันนี้นาคก็ทำให้เพื่อนๆพี่ดูเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะแล้ว เพื่อนๆพี่ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ทางช่องของนาคก็สนับสนุนในสิ่งที่ถูกกฎหมายเท่านั้นนะคะ ก็สวัสดีนะคะ